มีคำถามเข้ามานะครับ มีพี่น้องถามว่าผูกข้อมือเด็กเพื่อป้องกันโรคภัยไข้เจ็บเป็นชิริกไหมจากสงขลาครับอาจารย์
ครับอันนี้น่ากลัวฮะ ถ้าหากว่า เราเชื่อว่า เชือกหรือวัตถุใดก็ตาม มันสามารถที่จะ ป้องกันบาลา
อืม โรคภัยไข้เจ็บ
ป้องกันบาลาป้องกันโรคภัยไข้เจ็บ ป้องกันไม่ให้เด็กต้องป่วยเจ็บไข้ได้ป่วย แปลว่าถ้าใส่อันนี้แล้วเนี่ยจะไม่เป็นอย่างเงี้ยอันนี้ชิริก
เพราะว่าต้องอัลเลาะห์ต้องใหญ่สุด
เพราะว่า แปลว่าไอ้เจ้าสิ่งเนี้ยมันมีผลในแง่ของ
อันนี้ความเชื่อนะอาจารย์
คนที่สวมใส่เนี่ยจะป่วยหรือจะหายป่วยเพราะเชือกเส้นนี้
อืม
นบีเคยเตือนซอฮาบะห์ ที่ที่ใส่ไอ้กำไล
ครับ
ทองเหลืองอะ
อืม
ซุฟรามินฮะดีดอะไอ้กำไลเหล็กอะ
ครับ
นบีถามว่าใส่ทำไม บอกว่ามันช่วยป้องกันโรคเจ็บปวดตามข้อตามกระดูก
อืม
นี่ว่าอินเซฮา ถอดเดี๋ยวนี้เลย ถ้าหากเจ้าตายในสภาพที่เจ้าสวมใส่มัน มาอัสละฮ์ตะอาบาดัน เจ้าไม่มีวันจะได้สวรรค์ไปง่าย
โอ้
ๆคือ มันเป็นยาป่ะล่ะไอ้ไอ้เจ้าไอ้เจ้ากำไลเนี่ย
ไม่ใช่ล่ะ
ยาก็ไม่ใช่แล้วมันพิสูจน์ทางการแพทย์ไหมว่ามันรักษาโรคได้
อืม
ไม่ได้แต่มันเป็นเพียงความเชื่อว่ามันน่าจะช่วยบรรเทา
อืม สาว่า
กรณีอย่างนี้เนี่ยเข้าข่าย
เข้าข่ายเลย
เข้าข่ายเพราะเจ้าสิ่งนี้ มันสามารถให้คุณให้โทษกับเราได้
อืม
แต่ถ้าเกิดว่ามันมีวัตถุชิ้นหนึ่ง ที่วงการแพทย์เขายอมรับ ว่าเจ้าวัตถุชิ้นนี้เนี่ยมันสามารถที่จะ บรรเทาอาการป่วยไข้
อืม
ของร่างกายได้เหมือนกับเรากินยาไปแล้วมันช่วยบรรเทาได้
ครับ
แล้วเราใส่ไว้เพื่อที่จะป้องกันอันตรายหรือว่าทำให้เรามีภูมิคุ้มกันมีภูมิต้านทานดีขึ้น โดยการยอมรับจากแพทย์ ก็อยู่ในหมวดยาฮะ
อืม
เข้าใจไหมก็อยู่ในหมวดยาแปลว่ามันสามารถที่จะเยียวยารักษา
มีการวิจัยวินิจฉัยแล้ว
ยกตัวอย่างไหม
อืม
กอเอี้ยที่แปะ ที่เขาเอามาแปะแล้วมาแก้ปวดฟันน่ะ
ครับ อืม
ถามว่าไอเนี่ยมันเข้าข่ายชิริกไหมไม่ใช่เพราะมันมีตัวยาที่ที่พอเวลาแปะไปแล้วเนี่ยมันซึมเข้าไปแล้วมันทำให้อาการปวดทุเลา
ให้เย็น ปวดอืม
หรือว่ามันมีสเปรย์ฉีดที่ทำให้มันชาแล้วมันมันมีตัวยารักษาที่ทำให้ไม่ปวดฟัน
ครับ อืม
กรณีอย่างนี้จะเอามาแปะจะเอามาโพกจะเอามาไม่เป็นไร
เอาน้ำมันเครื่องไหม
อ่ะอุ้ย งั้นเลยเหรอ
<laughs> ไม่รู้ผมเคยได้ยินมาเฉย
แต่ถ้าเกิดว่าอย่างนี้เห็นไหมเด็กๆอ่ะ เวลาจะโตมาเนี่ยกันแมลงกินฟันกันฟันผุเอาก้นหอยเอาอะไรมาผูกข้อมือมาผูกเท้ามันจะได้ไม่เป็นนั่นไม่เป็นนี่ถามว่าไอ้เจ้าสิ่งเนี้ยมันรักษาได้ไหม
ๆอืม อ่า อันนี้ ไม่ครับ
รักษาไม่ได้แต่มันเป็นเรื่องความเชื่อ
อืม
อย่างเนี้ยไม่ได้